การประยุกต์ใช้ BIM Civil Information Modeling ในงานก่อสร้างทางและสะพานของกรมทางหลวง ปัจจุบันมีการใช้เทคโนโลยีในวงการก่อสร้างเพื่อให้งานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เทคโนโลยี CIM ซึ่งย่อมาจาก Civil Information Modeling หรือแบบจำลองข้อมูลสารสนเทศทางด้านโยธา ซึ่งมีที่มาจาก BIM ที่ย่อมาจาก Building Information Modeling ที่มีบทบาทและความสำคัญมากขึ้นในงานก่อสร้างของประเทศไทย โดยเทคโนโลยี CIM เป็นการจำลองสารสนเทศและองค์ประกอบของสิ่งก่อสร้างเสมือนจริงทางด้านโยธา โดยมีส่วนช่วยตั้งแต่กระบวนงานวางแผนตลอดจนไปถึงงานก่อสร้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานที่สลับซับซ้อน แบบจำลองข้อมูลสารสนเทศทางโยธา CIM แบ่งออกไปได้ถึง 7 มิติ ที่นอกจากการนำข้อมูลมาจัดทำในรูปแบบ 3 มิติแล้ว ยังมีการนำระบบข้อมูลมิติที่หลากหลายหรือ ND มาช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพทั้งด้านเวลาราคาทรัพยากร และพลังงาน หนึ่งในภารกิจหลักของกรมทางหลวง คือการพัฒนาโครงข่ายทางหลวงของประเทศให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น โดยปัจจุบันงานก่อสร้างทางของกรมทางหลวงมีจำนวนโครงการ ครอบคลุมทั่วประเทศ ซึ่งการนำนวัตกรรม CIM นี้เข้ามาใช้งานจะมีส่วนช่วยให้ภารกิจด้านการพัฒนาโครงข่ายของกรมทางหลวงนั้นมีความรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพเป็นอย่างมาก โดยนวัตกรรมที่นำประยุกต์ใช้ในการก่อสร้างทางและสะพานในรูปแบบโปรแกรมสำเร็จรูปทางเราได้ใช้โปรแกรมที่หลากหลายได้แก่ Microsoft Office ทั้ง Word Excel Project AutoCAD Civil 3D InfraWorks รวมถึงระบบ Navisworks กลายมาเป็นชุดโปรแกรมเทคโนโลยี CIM มาใช้ในงานวางแผนและออกแบบแนวเส้นทาง โดยตัวโปรแกรมมีการอ้างอิงฐานข้อมูลสารสนเทศ ภูมิศาสตร์ หรือ GIS ทำให้เราเห็นสภาพพื้นที่จริงข้อมูลเป็นปัจจุบัน สามารถสร้างกำหนดแนวเส้นทางได้อย่างแม่นยำลดผลกระทบที่มีต่อชุมชนอีกทั้งยังมีคุณสมบัติที่หลากหลาย ในการสร้างองค์ประกอบของถนนอาทิลักษณะทางกายภาพของผิวทาง โครงสร้างสะพานอาคารระบายน้ำรวมถึงอุโมงค์ทั้งยังสามารถสร้างบรรยากาศและสภาพแวดล้อมตามช่วงเวลาที่เรากำหนดได้ ด้วยนวัตกรรมที่ล้ำหน้าของตัวโปรแกรม ยังสามารถวิเคราะห์แนวเส้นทางที่เหมาะสม และปริมาณวัสดุของโปรเจกต์ที่เราสร้างขึ้นมาได้ ซึ่งเพิ่มความสะดวกรวดเร็วและความแม่นยำให้ผู้วางแผนออกแบบและก่อสร้างใช้วิเคราะห์ข้อมูลในการตัดสินใจความเหมาะสมของโครงการ ซึ่งเราขอยกตัวอย่างโครงการที่นำระบบ CIM โดยเฉพาะโปรแกรม InfraWorks มาประยุกต์เพื่อช่วยในการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นโดยมี ตัวอย่างโครงการได้แก่โครงการออกแบบแยกท่าล้อ แยกท่าล้อเป็นโครงการตั้งอยู่จังหวัดกาญจนบุรี มีลักษณะเป็นสะพานข้ามทางรถไฟ ที่มีปัญหาที่ต้องตรวจสอบตำแหน่งตอม่อและออกแบบสะพานกลับรถ ซึ่งพื้นที่บางส่วนอยู่ในพื้นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทย การออกแบบมีความจำเป็นต้องนำผลที่ได้ไปใช้ทำการมีส่วนร่วมการใช้ระบบ CIM ทำให้เห็นภาพและกำหนดแนวทางเลือก และลดระยะเวลาในการทำงานลงได้อย่างเด่นชัด แยกพุแคตั้งอยู่จังหวัดสระบุรี มีลักษณะเป็นสามแยกออกแบบเป็นทางแยกต่างระดับที่มีความสลับซับซ้อนมาก การออกแบบ จึงมีความจำเป็นต้องหาแนวทางเลือกในการออกแบบการกำหนดตำแหน่งเสาตอม่อสะพาน และพิจารณาพื้นที่ชุมชน ระบบระบายน้ำ การนำระบบซิมมาใช้ ทำให้ประหยัดระยะเวลาในการออกแบบรวมถึงทำให้ผู้ออกแบบเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น โครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองสายบางใหญ่ถึงกาญจนบุรีช่วงที่ 25 สเปอร์ไลน์ ตั้งอยู่ในจังหวัดนครปฐม มีลักษณะเป็นสะพานยกระดับมีทางระดับดินในพื้นที่ทางบริการอย่างไรก็ตามพบว่าสภาพพื้นที่มีความแตกต่างจากสภาพเดิมที่ออกแบบมีการตรวจสอบพบบ่อน้ำมีขนาดที่เพิ่มขึ้น และงานก่อสร้างทางหลวงพัฒนาพื้นที่ระดับภาคทางหลวงหมายเลข 238 ตอนทางเลี่ยงเมืองมุกดาหาร ตั้งอยู่ในจังหวัดมุกดาหารเป็นโครงการปรับปรุงต่อเนื่อง มีระยะทาง 977 เมตร เพื่อปรับปรุงทางแยกการนำระบบซิมมาใช้สามารถ ช่วยพิจารณาระบบระบายน้ำได้ เห็นได้ว่าภายหลังจากที่ได้นำระบบซิมมาใช้งานร่วมกับโปรแกรมสำเร็จรูปอื่นๆ ทำให้เกิดความสะดวกมีความแม่นยำของข้อมูลมากยิ่งขึ้น สามารถมองเห็นข้อมูลเสมือนจริง สามารถวางแผนการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน โดยเฉพาะในเขตที่มีชุมชนหนาแน่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ การใช้นวัตกรรมใหม่เข้ามาช่วยในการดำเนินงานของกรมทางหลวง จะช่วยให้การทำงานสะดวก และมีประสิทธิภาพเพื่อตอบสนองต่อภารกิจหลักของกรมทางหลวงในอนาคตต่อไป